หน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลและ
ครับเผยแพร่เพื่อเป็นประโยชน์กับองค์กร
อันนี้หน้าที่ของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลถูกกำหนดเอาไว้ในมาตรา
ปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลและอบตนะครับ
สี่สิบหก
เกี่ยวกับเรื่อง
มาตรา สี่สิบหก ของพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล
อำนาจหน้าที่ของตัว
สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
องค์การบริหารส่วนตำบล
รวมทั้งแก้ไขเพิ่มเติมเขียนว่าหนึ่ง
อำนาจหน้าที่ของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ
หน้าที่ของสภาคือให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบล
ก็
คือแผนพัฒนาท้องถิ่น
ถ้าหากว่ามีประโยชน์ก็ยกประโยชน์นี้ให้แก่
ใช่ไหมครับ ท่านประธานท่านบรรจุวาระเข้าประชุม
ทางอบตโคกสง่านะครับ เพราะว่าไปบรรยายที่อบตโคกสง่ามาครับสวัสดีครับ
เดือนไหนส่วนใหญ่แผน
ช่วงมีนา เดือนมีนาเมษา
องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจริงๆตอนนี้เทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลนะเทศบาลเนี่ยสภาเขาไม่ได้เห็นชอบแผนพัฒนานะ ฝ่ายบริหารเป็นเป็นเป็นผู้ทำแผนเลย นายกอนุมัติใช่ไหม เทศบาล
อ่า
ไม่เทศบาลนายกไม่ได้เอ้สภาไม่เกี่ยว
ยังได้เป็น
อ่ะ
ยังได้เป็น ยังได้เป็นเทศบาล
อ่าเนี่ยแหละ เพราะว่ากฎหมายเขียนไม่เหมือนกัน ระเบียบแผนเนี่ยก็พูดถึงอำนาจเอาไว้เป็นของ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 ผู้บริหารเพราะการพัฒนามันเป็นเรื่องของฝ่ายบริหารอยู่แล้ว งบประมาณน่ะข้อบัญญัติสภาอนุมัติมาให้เรียบร้อยแต่นายกเป็นผู้คิดว่าจะทำอะไรบ้างถูกไหมฉะนั้นนายกจะเป็นผู้อนุมัติแผนโดยมีคณะกรรมการ สนับสนุนการจัดทำแผนคณะกรรมการพัฒนาถูกไหมในการ ทำแผน แต่กฎหมายของสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลมันมีอยู่ที่มาตรา สี่สิบหก เนี่ยไปเขียนเอาไว้ในข้อแรกเลยว่าอำนาจหน้าที่ของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลคือหนึ่ง ให้ความเห็นชอบแผนพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งในพระราชบัญญัติเทศบาล สองสี่เก้าหก ไม่ได้เขียนตัวนี้ไว้ ฉะนั้นแผนของเทศบาลฝ่ายบริหารเป็นผู้เห็นชอบใช้เลย ไม่ต้องผ่านสภาแต่ว่าองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเมื่อ ทำแผนแล้วต้องผ่านสภาเพราะกฎหมายมันเขียนนะ มันแตกต่างกันตรงข้อกฎกฎหมายแม่นะอันนี้คุยให้ฟัง บางคนไปอบรมมา วิ วันนั้นผมไปอบรมมาเนี่ยเขาบอกว่า แผนไม่ต้องผ่านสภาเนี่ย ทำไม นายกยังมาให้ที่ประชุมสภาพิจารณาเห็นชอบแผนอีกนะไปอบรมมาประเภทอบรมมาเดินเข้าเดินออกฟังไม่ครบ เดินเข้าไปพอดีจังหวะนี้พอดีเดินออกมาพอดี ไม่ได้ไปฟังที่เขาบอกว่าสำหรับอบตสำหรับเทศบาลมันมีข้อแตกต่างอย่างไรก็เลยเขาใช้คำว่าอะไรนะ ฟังไม่สับ จับมากระเดี่ยงนะแล้วก็มาเป็นประเด็น ครับ อำนาจข้อที่สองสำหรับสภาคือให้ความเห็นชอบร่างข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลอันนี้ชัดเจนเลยอยู่ในมาตรา เจ็ดสิบเอ็ด ของพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล ข้อบัญญัติมีกี่ประเภทครับ ข้อบัญญัติ ข้อบัญญัติทั่วไป ข้อบัญญัติงบประมาณใช่ไหมคือข้อบัญญัติที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับการเงิน กับข้อบัญญัติทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับการเงิน ฉะนั้นในการพิจารณาของของสภาเนี่ยการพิจารณาของสภาพิจารณาไม่เหมือนกันนะข้อบัญญัติที่เป็นข้อบัญญัติทั่วไปที่ไม่เกี่ยวกับการเงินเนี่ยพิจารณาสภาพิจารณาสามวาระรวดได้เลย เอาเข้าวันนี้สามวาระรวดจบ จบได้เลยทีเดียวภายในไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ใช่ไหมกับข้อบัญญัติที่เกี่ยวด้วยกับการเงินเช่นข้อบัญญัติงบประมาณอันนี้จะต้องพิจารณาตามที่ระบุรายละเอียดเอาไว้ จะต้องมีวาระที่หนึ่งรับหลักการวาระที่สองแปรยติวาระที่สามเห็นชอบใช่ไหมฮะ ซึ่งมีขั้นตอนระยะเวลาตั้งกรรมการแปรยติอีก ห้ามทำสามวาระรวดมันผูกเอาไว้ในอย่างนั้นนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้คืออำนาจของของสภา เทศบาลก็เหมือนกันทำเหมือนกับอบตกฎหมายเขียนเหมือนกันในเรื่องของการทำข้อบัญญัติครับ ข้อบัญญัตินี่ มีตัวอย่างเกิดขึ้นก็บ่อยนะสภานะท่านอำนาจท่านเยอะนะ ผมไม่แน่ใจถ้าใช้คำว่าฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลที่นี่เป็นฝ่ายรัฐบาลเต็มทีมหรือว่ามีฝ่ายค้านครึ่งฝ่ายรัฐบาลครึ่ง <laughs>
ก็อยู่ด้วยกันนะ
อยู่ด้วยกันได้
เป็นรัฐบาลเต็มทีมครับ
เต็มทีม
ได้ยินครับ
ข้อบัญญัติไม่ผ่านสภา ตัดตัดเขาเรียกตัดด้วย เสนอขออย่าง ตัดไปเกือบยี่สิบล้านอย่างเงี้ย นะ ตัดทุกโครงการ แม้แต่ขยะ ชาวบ้านบ่นกันใหญ่ รถขยะไม่มาเก็บสักทีเอาก็ไปตัดข้อบัญญัติตัดเงินเขาแล้วเขาจะเอาเงินไปจ้างใครมาเก็บขยะเนี่ยเดือดร้อน ไอโครงการที่เสนองบขอเงินอุดหนุนไปจากส่วนกลางที่ส่วนหนึ่งกับใช้เงินสมทบของเทศบาลเองมาทำ สภาไม่ผ่าน ปีที่ผ่านมาเห็นไหมมีไหมไม่มี โดนตัดงบไปแล้ว นี่คือนี่นี่นี่คือปัญหาคืออำนาจถึงบอกว่าอำนาจของสภาเยอะนะสภาสามารถจะเบรกเบรกการใช้งบประมาณของ ของฝ่ายบริหารได้นะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยจริงๆเขาอยากจะให้มีการรอมชอมกันการวาระแรกปุ๊บเนี่ย ฝ่ายนายกและฝ่ายสภาต้องเสนอคนเข้ามาฝ่ายละครึ่งใช่ไหมเป็นกรรมการหาข้อยุติ ฝ่ายละเจ็ดฝ่ายละเจ็ดแล้วก็สิบสี่คนนี้ มานั่งคุยกันหาคนกลางหนึ่งคนเป็นคนที่สิบห้ามาเป็นประธาน ซึ่งส่วนใหญ่คนถ้าเป็นอบตนะส่วนใหญ่คนเป็นประธานก็มักจะเป็นปลัดอาวุโส นะถ้าเป็นในในอบตแต่ถ้าเป็นอย่างรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านที่รับผิดชอบงานท้องถิ่นเนี่ยไปเป็นประธานให้ไปหาข้อยุติกัน ฉะนั้นอำนาจของสภาเยอะครับ ท่านนายกต้องเอาใจท่านประธานดีๆ ครับอนุมัตินะเห็นชอบร่างข้อบัญญัติงบประมาณนะครับแล้วก็ข้อบัญญัติทั่วไปด้วยนะครับ อนุมัติการยืมเงินสะสม ตามข้อเก้าสิบหกจ่ายขาดเงินสะสมตามข้อเก้าสิบเจ็ด อำนาจสภาอีกแล้ว ยืมเงินสะสมทำไมทำไมต้องขอสภาเหรอ เอ๊ะอำนาจนายกไม่ใช่เหรอยืมเงินสะสม
ก็ผ่านสภาพเหมือนเดิม
อ่า ถ้าจ่ายขาดเงินสะสมเอาไปจัดทำครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอันนี้อ้างถึงระเบียบตัวใหม่แล้วนะไม่ใช่ระเบียบเก่านะ ระเบียบระเบียบเก่าเนี่ยจ่ายขาดเงินสะสมไปทำครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างไม่ได้นะถ้าไม่ใช่เหตุความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นะสตงเรียกเงินคืนเยอะแยะเลยแต่ปัจจุบันระเบียบตัวใหม่ปีสองห้าหกหกเพิ่งออกบังคับใช้สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานี้เองเนี่ยระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการฝากเงินและการเก็บรักษาเงินขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสองห้าสี่จุดสองห้าหกหกเนี่ยเขายกเลิกระเบียบตัวเก่าหมดแล้วตัวใหม่จ่ายขาดเงินสะสมเพื่อ เอาไปก่อสร้างถนนได้สิ่งปลูกสร้างได้นะขอให้เป็นครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอำนาจมีแล้ว นะครับแต่มันมีเงื่อนไขอยู่ นะครับหนึ่งผ่าน ความเห็นชอบจากสภา สอง ต้องกันเงินเอาไว้จ่ายด้านบุคคลสามเดือน เป็นอย่างน้อย สามต้องกันเงินเอาไว้เพื่อเผื่อเกิดปัญหาด้านสาธารณภัยความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ถ้าเป็นอบตนี้ให้กันเอาไว้ไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่ฮะ กี่ล้าน
ห้า
ห้าล้าน ต้องเหลือเงินไว้ไม่ต่ำกว่าห้าล้านจึงจะจ่ายขาดเงินสะสมได้นะครับอันนี้คือคือเกณฑ์ใหม่ซึ่งมันเปิดทางให้เราสามารถจะเอาเงินสะสม เพราะบางแห่งนี่เงินสะสมเหลือเยอะมากเลยของท่านเหลือเยอะไหมฮะ
ก็มันคงจะเป็นทรัพย์สิน รวมกันอาจจะเป็นสี่สิบกว่า
สี่สิบล้าน
ทั้งรถทุกอย่างเลยครับ
เออ มันมีอย่างนี้อบตเทศบาลบางแห่งเนี่ยถ้าเราไปดูนะอันนี้จากประสบการณ์บางแห่งนายกไม่กล้าใช้เงินสะสมเลยเพราะว่ามีตัวอย่าง จาก จากหลายๆแห่งโดนสตงเรียกเงินคืนท่านนายกก็ไม่กล้าอันนี้ยุคเก่านะจะเป็นอย่างนั้นก็เลยทำให้เงินเหลือเยอะ บางแห่งเงินเหลือสะสมเนี่ย เป็นร้อยล้านก็มีนะ ท่วมงบประมาณเลยล่ะ นะครับตอนหลังเนี่ยเพิ่งแก้ตัวนี้แหละเนี่ย